พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้าขึ้นมาข่อยเหลียใจพี่น้อง ผักข่อยแมง ทากคือแมงลิ้นหมาเนี่ยพี่น้อง เบิง มันมากินผักข่อย กินผักกันลืมผัวข่อย มันมากมากผักลืมผัวผักซี่จีนเกิดใหม่มันก็กิน เบิ่งพี่น้อง อยู่ใต้กระถางเลยนี่ ข่อยเลยสิมาจัดการ พวกเจ้าเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่ออกแม่แพร่ลูกเชื่องกันแล้วก็ออกแม่แพร่ลูกอยู่หมุนอยู่ใต้กระถางแล้วมันนี่กินผักได้บัดนี้มันกินเบิดคืนยามมื้อคืนมันก็หลีพี่น้องโอ้ยยามมื้อคืนออกมากินยามมื้อเว้นแดดฮ้อนหลีใต้กระถางข่อย เอ่อฆ่าก็บ่ตาย บ่ฆ่ามันบ่อยากฆ่ามันแต่เฮายังฮักชีวิตมันข่อยจิข่อยสิเอาเสียมขีนเอ้ยขี้ไก่เดียนพี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่นี่นะขี้ไก่เดียนฝรั่งก็มี เอาไปใส่เบ็ด ข่อยพาหมู่เจ้ามาเก็บอัน แมงลิ้นหมาพี่น้องเป็นจังซี่แมงลิ้นหมาเห็นบ่ ออกแม่แพร่ลูกใต้หยาบหยาบข่อยสิเอาไปปล่อยอัน อยู่ สาอยู่ข้างสาพี่น้อง มันกินเบิดอีหลีแดเขาปลูกหยังเบี้ยเบี้ยอ่อนๆนี่ยังหมักเด้อเกิดมาใหม่ๆนี่มันมันเลี่ย เฮาแนมบ่เห็นปากมันดอกเลี่ยซื่อๆก็เบิด แม่งอันนี้ มันเลี่ยเอาวันนี้ยามมื้อเช้ามาไปลี่บัดนี้พี่น้องไปลี่บัดนี้เฮาเห็นห้อยหยังห้อยน้ำลายน้ำลายเลี่ยเนาะ เบิ่งนี่ พาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งให้ข่อยในเด้อพี่น้องข่อยเหลียใจเพราะว่าสินั่งไห้เอาตื่นมาเบิ่งนี่เบิ่งนี่นี่เห็นเบิ่งนี่หยาบหยาบนี่ พุ่นน่ะออกแม่แพร่ลูกบ่แม่นหน่อยๆเด้ อันนี้บอก เบิ่งนี่พี่น้อง อันนี้อันบอกห้อยอัน บอกห้อยทาก พุ่นน่ะใต้หยาบหยาบข่อยว่าอยู่ใต้กระถางนี่ก็คักเลยมันใหญ่ นี่มันหลีมันสินอนหลีอยู่นี่ข่อยสิพามาเบิ่งผักลืมผัวมันกินจนหมดเลย ผักลืมผัวผักย่านผัวมาลีว่า โอ้ยเบิ่งนี่พี่น้อง ข่อยเอาไว้นี่เอาตั้งห้านไว้สูงๆนี่มันก็ปีนมากินได้เด้เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง ผักลืมผัวมันกินเบิดที่จากข่อยนี่นี่นี่มันกำลังสิเข้าไปนอนโตนี่ หัวขโมยนี่หัวขโมยนี่พี่น้อง นี่กินอิ่มแล้วสิไปนอนนี่ หลีอยู่ใต้กระถางมันสิหลีอยู่น้ำยังสิ พวกเจ้าเบิ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำลายมัน กูดุดกิดดิดเลยปีนี้ผักลืมผัวข่อยฟื้นบ่ได้มันมากินหมด ป๊าดคักขนาดคักขนาดว่าข่อย ว่าสินั่งไห้จักบาทเด้อพี่น้องเบิ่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 ง นี่เบิ่ง มันกินนะ พูดนะพี่น้องเลียแต่น้ำลายอากลากอยู่ ถ้าเฮาบ่บ่เอาเมียนมันนี่เบิดอีหลีเด้บ่ได้กินเลย ยังแต่ต่อ พูดน่ะ บัดนี้ แมงอันนี้จักกินยังสิกินมันเด้พี่น้องมันบ่มีอะไรให้กินเด้ มังพามาเก็บแมงลิ้นหมา แต่เสียว่าบ่มีเวียกเด้อมันบ่กล้าไปฟ้อง พี่ยูดอกแมงลิ้นหมานี่ ฟ้องมึงเปียงหล่ะ อืม นี่ นี่พี่น้องเบิ่ง เฮ้ยทั้งบอกหอยทากบอกหอยเลีย ผู้ดับพี่น้อง มันสิกินเบิดที่จากข่อยอีหลีเดข่อยหดน้ำ ข่อยปลูกเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ ขนาดเหม็นบันไดมันยังบ่ย่านแหมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหม็นแหมคือเลยว่ามันเลี้ยงมันเนาะเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าเอาใส่น้ำให้สัตว์กินกับสัตว์อ้วนพี่พะนะ หรือมันกินไปน้ำฮะ พวกเจ้าว่าบ่ปื๊ดพุ่นน่ะ เบิ่งนี่เพื่อนละติ ไม่ เจ้าเห็นบ่บ้านเจ้ามีบ่พี่ใหม่ บ้านข่อยเบี้ยงหลายแถมาแบ่งไปจะเคืองนะพี่ใหม่ เอาเบิดก็ได้เด้อข่อยบ่ห่วงเด้อแมงลิ้นหมานี่ เอาไปปล่อยสวนบ่พี่ใหม่ <laughs> พี่ใหม่อนุรักษ์สัตว์ไหม <laughs> พี่ใหม่อนุรักษ์สัตว์ฝรั่งเศสไหม <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง เอ้ยพาหมูเจ้าเห็ดพระท่านได้มีเก็บมาเก็บเพียเพียเพียพี่น้องมึงตีข่อยตีออกมามันมันหลีอย่างงี้สิล่ะ เห็ดบ่มีเก็บข่อยสิพาเก็บ แมงลิ้นหมานี่ นี่ เสียมหน่อยกับแบกมาแตะไทยแหละเสียมมันเดียวเนี่ย ดีโพดมีประโยชน์มากมายพูดนะพี่น้องพี่น้อง พวกเจ้าเห็นมัมหลี ป๊าดคักแน่เด้ พูดนะ สี่ตัวอยู่จุ่มเดียวกันกินแล้วกับประชุมกันสันตัวบัดนี้นอนเฝ้ากันว่าเขามานอนอยู่นี่ซะมันคำสันตัว เว้ากันน่ะ ไม่ไงนี่แล้วปลูกให้เฮาแล้วหดน้ำแล้วก็ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นแล้วก็ เบิ่งนี่พี่น้อง ชุ่มชื่นหดน้ำให้มันพร้อมมันก็กินน้ำพร้อมมึงนี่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 ข่อยเหลียใจเขาว่าสินั่งไห้อยู่ หมู่ข่อยทักมาแล้วว่าอันสิไปเอาผักตื่นผัวเด้อข่อยลืมเอาผักตื่นผัวพะนะเอิ้นผักตื่นผัวมันเลยเจ้าเอิ้นผักย่านผัวเตะแล้วแต่ผู้ใดสิรู้สึกจังใดเนาะ มาลีว่าผักละย่านผัวพะนะแม่นนี่ข่อยต้องแยกกระถางแล้วก็เอากระถางเสียง เพราะว่ามันสิมากินหมดมันลีอยู่ในนี่ เป็นจังซี่ข่อยบ่ได้กินเลยเด้อพี่น้อง เออ นายนายกินผักยังบ่กินเนาะ มันกินเบิดสุแนวเพียพี่น้องเพียเห็นบ่ แม่นเนี่ย ถ้าพวกแกมาเก็บแม่งอันนี้ก็สิแปดนาทีแล้วเอ้า เก็บไปละ ตอนแรกก็เห็นเนาะพี่น้องเลยพาพี่น้องมาเบิ่งว่ามันศัตรูพืชมันคืออีหยังแมงอันนี้ล่ะ แมงบ่เป็นตาสะแตกนี่อะ กินกับบ่ได้แหม่ เฮ็ดให้คนย่านพร้อมในป่าเห็ดก็หลายหลายเด้อพี่น้อง มันออกแม่แพร่ลูก มันบ่มีเวียกเนาะมันเซิงตะกันล่ะแนวหมู่นี่ ฮะ พูดน่ะพี่น้องเลีย เห็นบ่พูดน่ะเขามันเลียเลียแล้วก็ มันกินนั่นแหละมันเลีย บัดเฮาเลียหยังขึ้นบ่คือเบิดบ่เป็นเอ้ย นายข่อยเหลือใจให้ซะบ่ ศูนย์ให้มันเนาะพี่น้องพูดน่ะตายยาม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 โอ้ยข่อยคือแกงอันนั้นแห้งแท้ เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยเหลือใจ ไอ้เสน่ห์เอาไปปล่อยสวนเจ้าในพี่บัวพันธุ์นี่พี่บุญมีเอาบ่ เบ้าใจเอาบ่ข่อยเสียไปฝาก <laughs> เอาไปฝากเจ้า <laughs> เอาไปปล่อยเอาแนวแนว หอยทากฝรั่งเศสบ่ เฮ้ย เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งนี้ แต่ข่อยจะเอาใส่ถุงเนาะข่อยสิเอาใส่ถุงแล้วก็แล้วแต่ข่อยสิเฮ็ดว่าแหละ เอาเบียร์ให้กินแล้วก็แล้วเด้อพี่น้องมันมากินเบียร์ เดี๋ยวข่อยเสียไว้มันกินอยู่งวนน่ะ มื้อน่ะ เฮ็ดไว้จังได๋ฮึ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เว้าหลายยายห่าง ข่อยบ่มีหยังให้เบิ่งดอกข่อยเอานี่มาให้พวกเจ้าเบิ่งว่าศัตรูพืชของข่อยอันนี้เก็บบ่ทันได้เบิดพี่น้องมุมพุ่นสิพาไปเก็บ เดี๋ยวข่อยจะไปเก็บอีก บ่เก็บบ่ได้เด้มันกินของข่อยเบิดดีๆเด้เพิ่นบ่จากผักลืมพวงงามๆเป็นมาล้อมมาแหลม หมดมินลิ้นเลยพี่น้องเอ๋ย ฉุนฉุน มนแมงกิ่งโอเคได้พี่น้องขอบคุณนะที่มาเบิ่งบอกหอยทากน้องข่อยเด้อแมงแมงลิ้นหมาเนาะของไม่ ไม่น่ารับประทานเนาะ บายบาย จุ๊บจุ๊บขอบคุณหลายๆค่ะ